เริ่มจากเราจะซอยหอมกับกระเทียมก่อนนะฮะ ตามด้วยไฮไลท์ของน้ำยำครับ เป็นไข่แดง พระเอกของเรา อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตับหมู กุ้งของเราเริ่มได้ที่แล้วครับผม สวัสดีครับ ผมเชฟจิ้นจากโซโลไลท์บางกอก วันนี้ผมมีเมนูหนึ่ง ที่อยู่ในกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน มานำเสนอครับ เมนูนั้นมีชื่อว่ายำใหญ่ ซึ่งเราจะใช้กุ้งแม่น้ำ ที่อยู่ตามธรรมชาติ และจับโดยประมงพื้นบ้าน เป็นวัตถุดิบหลักครับ นอกจาก กุ้งที่เป็นวัตถุดิบหลักแล้วครับ เรายังมีตับหมู ซึ่งขาดไม่ได้เลยในยำใหญ่ครับผม ตับหมูนี้ มาจากหมูที่เราเลี้ยงโดยไม่ใช้ยาปฏิชีวนะครับผม แล้วก็มีไก่ฉีกจากไก่อารมณ์ดีครับ เราเริ่มจากการแกะกุ้งก่อนนะครับ เวลาแกะกุ้งนะครับ เราแกะจากส่วนบนตัวก่อน แล้วค่อยไล่ลงไปถึงข้างล่างนะฮะ เราจะเอาเส้นดำออกจากหลังกุ้งนะครับ โดยการที่เราเอาเหล็กแหลมเนี่ย หรือว่าใครมีไม้จิ้มฟันนะครับ แทงไปที่ข้อสุดท้ายของกุ้งครับ แล้วเดี๋ยวเส้นดำเขาจะออกมา ขั้นตอนต่อไปเราจะลวกกุ้งกันนะครับ ซึ่งที่เรา ใช้น้ำที่เราต้มไก่แล้วก็ต้มตับไปเนี่ย เราจะได้ความอูมามิ ความหวานโดยธรรมชาติจากเนื้อสัตว์ต่างๆ โดยที่เมนูนี้เราจะไม่จำเป็นต้องใช้น้ำตาลเลย กุ้งของเราเริ่มได้ที่แล้วครับผม เมื่อเราเอากุ้งขึ้นจากน้ำต้มแล้วนะครับ เราจะใส่น้ำอุณหภูมิปกติลงไป เพื่อที่เป็นการหยุดความสุกของเขาครับ พอเราเตรียม เนื้อสัตว์เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำน้ำยำกันครับ เริ่มจากเราจะซอยหอมกับ กระเทียมก่อนนะฮะ จากที่เราบอกนะฮะว่าเมนูนี้เราจะไม่ใช้น้ำตาล เลย แต่เราจะอาศัยความหวานจากวัตถุดิบต่างๆ หนึ่งในนั้นก็คือหอมแดงครับที่จะให้รสหวานด้วย เอาหอมนะครับ สับไปพร้อมกับกระเทียมเลย น้ำยำของเราในวันนี้จะไม่ใช้วิธีการตำครับผม แต่ว่าจะใช้เป็นวิธีสับละเอียด พอเราสับหอมกับกระเทียม ละเอียดประมาณหนึ่งแล้วนะฮะ ต่อไปเราจะตามด้วย พริกขี้หนูสวนครับผม ต่อไปเป็นรากผักชีนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาปรุงน้ำยำกันนะฮะ เริ่มจากเราเอาน้ำที่เราลวกกุ้งเนี่ย ใส่ลงไปใน หอมกระเทียมรากผักชี ตามด้วยไฮไลท์ของน้ำยำครับเป็นไข่แดง ที่จะเพิ่มความมัน ให้กับยำของเรา คนให้ไข่แดงละลายนะครับ ต่อไปปรุงรสด้วยดอกเกลือครับ ดอกเกลือเนี่ยเขาจะไม่เค็มมากแล้วก็จะมีหวานปลายๆน้ำปลาครับเพื่อเพิ่ม กลิ่นให้น้ำยำของเรามีความหอมมากขึ้นพริกไทยครับผม ขั้นตอนสุดท้ายของน้ำยำคือเราจะ เพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปครับโดยใช้น้ำมะนาว น้ำยำเราเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราพักเอาไว้ก่อนแล้วเราจะมา จัดการกับผักที่เราจะมาใช้ในยำกันครับ อันนี้คือหัวไชเท้าฮะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยใน ยำใหญ่ คือหัวไชเท้า วันนี้เราจะหั่นหัวไชเท้าของเราในลักษณะ เป็นเส้นนะครับเป็นเส้นยาวๆเพื่อที่จะ ทำให้ผักชนิดต่างๆเนี่ย มีรสสัมผัสที่แตกต่างกันออกไป วันนี้เราจะใส่เรดิชด้วยนะฮะซึ่งเป็น พืชตระกูลเดียวกับหัวไชเท้าครับ ต่อไปเป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ ถ้าบ้านไหนหรือใครไม่มีแตงกวาญี่ปุ่น ใช้เป็นแตงกวาไทยได้นะครับ พระเอกของเรา อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตับหมู ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ในยำใหญ่เหมือนกัน ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นตับบดครับผม ใช้มือฉีกได้เลยครับเราฉีกเสร็จแล้วเราก็จะ ตำนะครับผม ที่เราใช้วิธีการตำนะครับ ก็เพื่อให้ตัวตับเนี่ย เข้าไปคลุกเคล้ากับวัตถุดิบต่างๆได้ดี มากกว่าการที่เราสับ คราวนี้เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะฮะต่อไปเราจะมาจัดจานกันครับ เริ่มจาก เรามีผักอะไรอยู่ในตู้เย็นนะครับเราสามารถเอามาใช้กับเมนูยำใหญ่นี้ได้เลยนะครับ ผักในยำที่ดีนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องหั่นเพราะว่าการที่เราฉีกเนี่ยเราจะได้ texture อันนี้เป็น ผักเคลครับผม นี่เป็นผักชีใบเลื่อย ต่อไปเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับ หัวไชเท้า เรดิชครับผม แตงกวาครับ ตามด้วย เนื้อไก่ฉีก ต่อไปเราขอใส่มะเขือเทศสักนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็น มะเขือเทศเชอรี่ ที่ปลูกโดย วิถีอินทรีย์ครับผม ต่อด้วยใบสะระแหน่ครับ ต่อไปเราโรยถั่วนะฮะ ถั่วลิสงอันนี้ถ้าสังเกตดูเม็ดจะเล็กนะครับ เพราะว่าเป็นระบบอินทรีย์ครับ ไม่ใช้ยาไม่ใช้สารเคมี นี่เราใส่ตับบดลงไปแล้วนะฮะ ต่อไปเป็นน้ำยำนะครับ เดี๋ยวเรามาราดน้ำยำกัน ปิดท้ายด้วยการ ที่เราเอาดอกไม้ ที่เราปลูกไว้รอบๆบ้านครับ มาจัดแต่งจานครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับยำใหญ่ของเราไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองเอาไปทำกันดูนะครับ